ว้าว
ว้า ว
ทำไมห้า นี่แหละคือการส่งนี่นี่คือการส่ง
นี่คือการบอกออก
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ฟ้าค่ะ
อายค่ะ พบกับช่อง Sabaidee Market นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสินค้านั่นก็คือถังขยะค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ถังขยะธรรมดานะคะ เป็นถังขยะอัจฉริยะค่ะ
ค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะคะ บริษัทสบายดีเอ็กเพรสขนส่งไปลาว ใครที่สนใจส่งของไปลาวสแกนที่ด้านล่างเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ค่ะ นี่นะคะเป็นสินค้าที่เราได้มาจาก Shopee นะคะ นั่นก็คือถังขยะอัจฉริยะนะคะ ค่ะ สภาพกล่องของน้องก็โอเคนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีอะไร สินค้าด้านในจะเป็นยังไงนั้น เราไปแกะกล่องดูกันเลยค่ะ
ไปกันเลย อืมนั่น
ค่ะ สภาพของน้องด้านในนะคะ ก็คือน้องไม่ได้ห่อบับเบิ้ลมานะคะ ก็จะมีแต่ห่อพลาสติกธรรมดานะคะ รวมค่าส่งหมดแล้วนะคะ ได้น้องมาในราคา สามร้อยสี่สิบเจ็ด บาทค่ะ จาก Shopee นะคะ เราไปดูด้านในของน้อง ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเล ย ค่ะ ข้างในกล่องของน้องนะคะ ก็จะมีที่รองถุงพลาสติกมาให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องของน้องนะคะ ด้านหน้าของน้องนะคะ ก็จะมีปุ่ม on off ไว้ให้ด้วยนะคะ ตัวถังของน้องนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นขนาดของน้องนะคะ ว่าน้องมีขนาดเท่าไหร่นะคะ เรามาวัดกันดูเลยค่ะ ค่ะ ขนาดของน้องนะคะ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ ต่อไปนะคะ ความสูงของน้องจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ ความลึกของน้องนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด เซนติเมตรได้เลยนะคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาประกอบและทดลองใช้ให้ทุกคนดูนะคะ
ไปดูกันเลย
อันดับแรกเราก็มาใส่ฐานของน้องก่อนนะคะ
ถังขยะอัจฉริยะของเรานะคะ ใช้ถ่านเพียง สอง ก้อนเท่านั้นนะคะ ขนาด สอง เอ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเอาถุงขยะนะคะ ใส่ลงไปข้างในนะคะ แล้วก็จะครอบด้วยที่ครอบถุงพลาสติกนะคะ ต่อไปก็เป็นการปิดฝาน้องนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูการใช้งานของน้องเลยค่ะ
น้องนะคะเป็นระบบเซ็นเซอร์เร็วมากค่ะทุกคนโอ้
ว้า ว
ย
น้องก็เปิดขึ้นมาภายในหนึ่งวินาทีนะคะ ส่วนการปิดของน้องนั้นจะใช้เวลาเพียง ห้า วินาทีเท่านั้นนะคะ
ค่ะใช่ค่ะน้องอาย เวลาน้องเปิดขึ้นมานะคะ เสียงน้องเงียบมากเลยน้องอาย
ดีมากเลยค่ะ
ค่ะ และน้องช่วยป้องกันและหลีกเลี่ยงการสัมผัส เหมาะกับช่วงโควิดมากเลยค่ะทุกคน
ใช่แล้วค่ะ น้องตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับวางไว้ในห้องนอน ห้องนั่งเล่น ออฟฟิศหรือพื้นที่ตามบ้านได้เลยนะคะทุกคน
อืม ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ถังขยะอัจฉริยะของเรา ถ้าท่านใดสนใจสั่งได้ที่แอป Shopee Lazada ได้เลยค่ะ
ค่ะ ในราคาเพียง สามร้อยสี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นนะคะ
ท่านใดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราขอขอบคุณบริษัทสบายดีเอ็กเพรสนะคะ
ขนส่งไปลาว ใครที่สนใจส่งของไปลาว สแกนที่ด้านล่างเลยค่ะ
ได้เลยนะคะ
วันนี้ฟ้ากับน้องอายต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย